อัจฉริยะร้องปปป.ตรวจสอบบิ๊ก DSI เล่นชู้กับลูกน้อง อัจฉริยะร้องปปป.ตรวจสอบบิ๊ก DSI เล่นชู้กับลูกน้องคนสนิทรัฐมนตรียุติธรรมตีกินเว็บพนันออนไลน์ทุจริตจัดซื้อเครื่องมือค้นหาโทรศัพท์มูลค่ากว่า70ล้านบาท วันที่ 9 มกราคมที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางบชก.นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนำหลักฐานเข้าพบ พันตำรวจโทประสานฝึกฝนรองผกก.สอบสวนกก.1 บก.ปปป.เพื่อร้องทุกข์กล่าวโทษคนสนิทรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมพร้อม อดีตและข้าราชการกรมสอบสวนคดีพิเศษ DSI ในข้อหาตามมาตรา 157 200 201 202 และตามมาตรา 171 172 173 174 175 และ 177 ตามพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพ.ศ. 2561 หลังตรวจสอบพบการกระทำความผิด 5 กรณี นายอัจฉริยะกล่าวว่าโดยคดีแรกมีคนสนิทรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมกับพวกที่เป็นอดีตและข้าราชการ DSI หาเหตุอายัดบัญชีของเจ้าของบัญชีม้าให้กับเว็บพนันออนไลน์ก่อนเรียกผลประโยชน์และปล่อยอายัดโดยไม่ได้มีการดำเนินคดี กรณีที่ 2 เป็นเรื่องทุจริตจัดซื้อชุดเครื่องมือค้นหาโทรศัพท์ระยะใกล้จำนวน 1 ชุด มูลค่า 36,700,000 บาท กรณีที่ 3 ทุจริตการจัดซื้อชุดหาพิกัดและทิศทางโทรศัพท์มูลค่า 35,800,000 บาท นายอัจฉริยะกล่าวต่อว่าส่วนกรณีที่ 4 เป็นเรื่องเจ้าหน้าที่ DSI ร่วมกับตำรวจ 191 ยักยอกเงินของกลางรวมกันเรียกรับสินบนทำบันทึกจับกุมอันเป็นเท็จ ร่วมกันปลอมและใช้เอกสารราชการปลอม ร่วมกันเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบในคดีค้นสถานทูตนาอูรูโดยทุจริต และกรณีสุดท้ายเป็นเรื่องผู้บังคับบัญชาระดับสูงของ DSI มีพฤติกรรมฉันชู้สาวกับลูกน้องโดยบก.ปปป.กำลังดำเนินการอยู่แล้วในบางกรณี ส่วนที่ตนเข้ามาพบตำรวจปปป.ในวันนี้เพื่อมาร้องทุกข์เพิ่มเติมหลังจากตำรวจสืบสวนสอบสวนทราบข้อเท็จจริงได้เกือบสมบูรณ์แล้ว ก็ต้องบอกนะครับว่าเป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะครับที่คุณอัจฉริยะไปร้องปปป.มีอะไรอัปเดตมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวจะอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆครับ